เชื่อว่ากำลังใจเราสร้างและมอบให้กันได้
สวัสดีครับ Go Mister Saxman ครับ เชื่อว่ากำลังใจเราสร้างและมอบให้กันได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้โอกาสกับผู้ต้องขังหญิงและผู้ด้อยโอกาสทางสังคมกับ Concert กำลังใจ
ชีวิตต้องอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ ชีวิตต้องผ่านนาทีร้ายๆ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน Concert กำลังใจ Concert สุดยิ่งใหญ่ที่รวมศิลปินจากค่ายชั้นนำบัตรราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน และ สองพันห้าร้อย บาท จำหน่ายบัตรวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้นะครับกันทุกคนเลยนะครับ สู้ๆครับ
ถ้าหัวใจมีไฟนำทาง
แล้วทุกกำลังใจจะเบ่งบานไปพร้อมๆกัน